ทุกวันนี้การเก็บสะสมเป็นเรื่องที่ดี หลายๆคนมีช่องทางหารายได้ หลายๆคนมีช่องทางที่จะเจริญในหน้าที่การงานนะครับ หลายคนประสบผลสำเร็จในการเก็บสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญธนบัตรหรือว่าพระเครื่องต่างๆก็ดี หรือว่าของเก่าต่างๆเนาะที่มีการเก็บสะสมแล้วก็ประสบผลสำเร็จในหลายๆท่านนะครับ พี่น้องเราก็เห็นเป็นตัวอย่างเยอะแยะมากมายเนาะในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปนะครับ สร้างเป็นอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ พี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำกำไรได้นะครับ แต่ทางช่องของเรานั้นไม่ได้นำมาใช้ในการเก็งกำไรต่างๆ แต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงนักสะสมที่เก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย ธนบัตรพระเครื่อง หรือว่าของเก่าต่างๆนะครับ ที่ในอนาคตข้างหน้านั้นอาจจะคาดว่านะครับ คาดว่าอาจจะมีราคาที่สูงขึ้น และก็มีความต้องการที่มากขึ้นนะครับ เราจึงได้ทำการเก็บสะสมนั่นเองเนาะ ในส่วนที่มีการประกาศซื้อขายแลกเปลี่ยนทางช่องของเรานะครับ เพียงต้องการในบางเหรียญบางรุ่นเพื่อเก็บสะสมเท่านั้น ไม่ได้มีร้านเชิงพาณิชย์แต่อย่างใดนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะพี่น้อง ส่วนราคาสูงหรือต่ำก็เป็นเพียงที่เราต้องการแบ่งปันให้กับแฟนเพจนะครับหลายๆท่านมีน้ำจิตน้ำใจที่จะแบ่งปันเหรียญสวยๆงามๆให้กับทางช่องของเราได้มีเหรียญเก็บสะสมได้มีข้อมูลเอามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆนั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องการที่จะแบ่งปันนะครับ ให้สมน้ำสมเนื้อสมกับค่าแรงนะครับ ที่พี่น้องนั้นหาให้เนาะเอาละเหรียญชนิดราคา 10 บาทรุ่นใหม่นี้ก็มีอยู่หลายๆปีพศที่มีราคาการประเมินที่สูงนะครับ รวมกับเหรียญนี้ด้วยนะครับ ติดอันดับความหายากเช่นเดียวกัน ด้านหน้าเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แบบพระเศียรใหญ่หลายๆคนมีการเก็บสะสมเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่เป็นปีพศใดพี่น้องก็หาดูข้อมูลเอานะครับว่าแบบไหนที่จะทำให้มีราคาในวันข้างหน้าเนาะส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนี้กลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณนะครับ ภายในวงขอบระบุประเทศไทยข้างบนอักษรเบลนะครับ แล้วก็ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญ ส่วนด้านล่างระบุชนิดราคา 10 บาท ซึ่งเป็นตัวเลข 10 ไทยและ 10 ฮินดูอาราบิกนะครับ โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขนั่นเองนะครับ ปีพุทธศักราช 2554 เป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอันดับ 3 ของอันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 ของชนิดราคา 10 บาทรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ย้ำนะครับ อันดับ 2 ของรุ่นใหม่ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 3 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ เหรียญ UNC นั้นเขาประเมินที่ 250 บาท ส่วนพี่น้องอยากจะแบ่งปันนะครับ เหรียญปีพศนี้เราให้สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ ราคาสูงสุดเลยนะครับ ถ้ามีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม เราให้ราคา UNC นะพี่น้อง เราให้ในราคา UNC ติดต่อเรามานะครับ ตามช่องทางต่างๆ ที่เราลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับในคลิปวิดีโอนะครับ ใครต้องการที่จะแบ่งปันเหรียญปีพุทธศักราช 2554 เนาะถ้าสภาพสวยเราให้สูงสุดเลยนะครับ นั่นคือราคา UNC เลยถึงแม้เหรียญจะผ่านการใช้งานแล้วนะครับ พี่น้องฝากไว้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดแชร์กดไลค์กดติดตามก็กดติดตาม และก็กดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับ พี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ